เคล็ดลับของปัญญา ทุกคนที่ได้ยินคำของเราแล้วทำตาม ก็เป็นเหมือนคนมีปัญญา ซึ่งสร้างบ้านของตนบนฐานรากที่เป็นหิน
เออ สอบไม่ได้สักคะแนนเลย ร้องไห้อีกแล้ว ไหนดูสิ จริงด้วย ไม่เก่งเลย เออ อย่าพูดอย่างนั้นเซ ปีแค่ทำไม่ได้ทุกข้อเท่านั้นเอง
อ้าว ปี ร้องไห้ไม่สบายใจเรื่องอะไรคะ
ครูคะ ปีก็สอบตกวิชาเลขค่ะ
แล้วตอนเรียน ปีเรียนรู้เรื่องไหมอะ ตั้งใจฟังที่คุณครูสอนหรือเปล่า
ฟังครับ ฟังอะไรกัน ปอเห็นปีทำตาเหม่อลอยเป็นประจำ
แสดงว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา
อะไรครับ หูซ้าย หูขวา
เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาหมายความว่าเราไม่ตั้งใจฟังสิ่งที่คนหนึ่งกำลังพูดอยู่ ไม่สนใจฟัง แล้วก็ไม่สนใจทำตาม
การเป็นคนโง่หรือคนฉลาดนั้นเราเลือกเองได้นะ พระเยซูทรงเล่าว่า คนที่ได้ยินถ้อยคำของพระองค์แล้วทำตาม ก็เหมือนคนมีปัญญาที่สร้างบ้านบนหิน แต่คนที่ฟังคำของพระองค์แล้วไม่ทำตาม ก็เหมือนคนโง่ที่สร้างบ้านบนพื้นทราย ลุงทนกับลุงโวเป็นเพื่อนที่มีที่ดินอยู่ใกล้กัน ทั้งสองต่างตั้งใจจะสร้างบ้าน จะได้อยู่เป็นเพื่อนบ้านคอยดูแลกัน แล้วลุงทนก็เริ่มสร้างบ้านบนพื้นที่หิน ใช้เวลานานต้องยึดบ้านให้มั่นคงกับหิน ช่วงนั้นเอง ลุงโบเห็นเพื่อนสร้างบ้านอยู่ก็กระยิมยิ้มย่อง ไม่เห็นต้องไปพยายามมากมายอย่างนั้น ใช้เวลาตั้งนานกว่าจะเสร็จ นี่นี่มีเงินก็ไปสั่งซื้อบ้านสำเร็จที่ต้องการ แล้วสั่งมาวางบนพื้นทรายเรียบๆวางไว้กับทรายง่ายๆเลย แค่ติดอะไรกันเลื่อนเท่านั้น ไปพยายามยึดบ้านบนหินทำไม เปลืองเวลาเปลืองเงิน แค่นี้ก็พอ ใครจะเตือนอย่างไร ลุงโบก็ไม่ฟัง นี่บ้านของฉัน บ้านฉันซื้อเอง ฉันก็จะทำตามแบบของฉัน ทั้งสองเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วหน้าฝนก็มาถึง ครั้งนี้ไม่ใช่ฝนธรรมดา แต่เป็นพายุที่ฝนตกหนักหลายวัน บ้านของลุงทนแม้จะสั่นไปตามลม แต่ก็สามารถทนฝนที่กระหน่ำลงมาได้ แต่บ้านของลุงโบนี่สิ ช่วยด้วย ช่วยด้วย บ้านของฉันหายไปหมดแล้ว เป็นเพราะพายุมา น้ำท่วมพื้นที่ บ้านของลุงโบลอยไปกับสายน้ำ แล้วในที่สุดไม้ก็แตกออกเป็นท่อนๆ บ้านลุงโบกลายเป็นไม้ซีกไม้ซุงที่ลอยตามน้ำไป การสร้างบ้านบนหินนั้นคือการฟัง จำ คิด และทำตาม prakham ของพระเจ้าในพระคัมภีร์ ส่วนสร้างบ้านบนทรายคือการไม่ฟัง ปล่อยให้สิ่งที่ได้ยินนั้นเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ไม่จำ ไม่คิด ไม่ทำตาม ส่วนพายุนั้นหมายถึงปัญหาต่างๆ ที่เราทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าเด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ ต่างเจอสิ่งที่เราต้องฟันฝ่าทุกคน แล้วถ้าเราไม่มั่นคง เราจะล้มลง บางคนก็พ่ายแพ้ ไม่ลุกขึ้นสู้ แต่คนที่มั่นคงใน prakham ใช้เวลาเรียนรู้พระคัมภีร์ จะกล้าสู้ชีวิตไปกับพระเจ้า เขาไม่ได้สู้คนเดียว แต่มีพระเจ้าเป็นฐานที่มั่นคง เรามาดูกันซิว่าจากเรื่องจะมีคำตอบอะไรให้ ข้อหนึ่ง ป้าอิ๋วไปโบสถ์ฟังเทศนาทุกอาทิตย์อย่างซื่อสัตย์ แต่พอกลับมาบ้าน ป้าอิ๋วกลับนึกไม่ออกว่าได้ยินอะไรมา ลืมไปหมดละ ป้าอิ๋วจะมีโอกาสทำตามสิ่งที่อาจารย์เตือนหรือเปล่านะ ข้อสอง เอ๊ะ เราจะไปหาสิ่งที่พระเยซูทรงสอนได้ที่ไหนกันล่ะ ข้อสาม มีคำในพระคัมภีร์เขียนว่า ลูกที่ฉลาดฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ แต่เวลาคุณแม่จะเตือนเรื่องอะไร นิวก็จะอุดหู วิ่งหนีไปทุกที น้องนิวเป็นคนฉลาดไหม ข้อสี่ ลองดู prakham สุภาษิตบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบสอง ต่อไปนี้ เราควรจะเติมคำว่า ปิดใจ หรือเปิดใจ คิดดีๆนะ จง รับคำสั่งสอนและเงี่ยหูฟังถ้อยคำแห่งความรู้ เติมแล้วอ่านอีกครั้งสิคะ เขาบอกว่าอะไร
เรามาอธิษฐานพร้อมกันนะคะ ข้าแต่พระบิดาผู้สถิตในสวรรค์
บ้านสองหลังเรื่องนี้เป็นเรื่องดีที่จะจำ จำแล้วคิดแล้วทำตามอย่างที่ทรงสอนไว้ ขอพระเจ้าทรงนำให้เราทำตามพระทัย จะสร้างบ้านอย่างไร สิ่งสำคัญนั้นคือฐาน ขอพระองค์ทรงให้เราตั้งใจสร้างตัวบ้าน บนหินบนดินดาน ยึดรากฐานบ้านมั่นคง นั่นคือสร้างชีวิตโดยได้คิดตามพระองค์ prakham ที่ซื่อตรงที่ดำรงตลอดกาล
ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ฝึกชีวิต แปลกที่ท่านยากอบเคยกล่าวว่า คนที่ฟัง prakham แล้วไม่ได้ทำตาม เป็นสุดยอดของคนขี้ลืม ท่านเขียนว่าผู้ใดที่ฟังพระวจนะแต่ไม่ได้ทำตาม ผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ส่องกระจกมองหน้าตัวเอง หลังจากส่องดูแล้วก็ไป ทันใดนั้นก็ลืมว่าหน้าตาตัวเองเป็นอย่างไรดังนั้นเราจะต้องไม่ขี้ลืม จึงต้องเป็นคนที่ฟัง จำ คิด และทำตาม
ฉันจะฟัง prakham จำไว้ในใจ ฉันจะคิด prakham ทำตามตลอดไป ฉันจะฟัง prakham จำไว้ในใจ ฉันจะคิด prakham ทำตามตลอดไป ไม่ใช่เพียงอาหารที่ทำให้เติบใหญ่ ไม่ใช่เพียงอากาศ ที่เติมลมหายใจ ไม่ใช่เพียงน้ำที่หล่อเลี้ยงเรา แต่เป็นทุกคำจากพระโอษฐ์พระเจ้า ฉันจะฟัง prakham จำไว้ในใจ ฉันจะคิด prakham ทำตามตลอดไป